องที่เคารพรัก วันนี้ก็มาพบกับ icekung GG Channel เราจะมาเปลี่ยนจี้เครื่องรางก่อนจะเล่นกันนะครับ ขอแนะนำว่าให้เปลี่ยนอันนี้ครับ แทน แกนแม่เอ๊ะ ไม่เอาครับ เอ้ยอันนี้คุ้ม อันนี้คุ้มใช้งานครับ แล้วเราก็จะไปเล่นกันครับ ครับ เอาด่าน ซอมบี้แล้วกันครับ ไม่เอาครับ แผนที่สมอ อ่ะ งั้นรีวิวเกมใหม่ เมืองของเล่น ซึ่งเราจะไปพบกับคู่ศัตรูที่อยู่จากเมืองนอก บ้านนอก หรือต่างจังหวัด แห่ คือการก่อกวนจับไอเทมเนี่ย การสั่นเขาจะได้ เราไม่ได้ เขาได้แลนด์มาร์ค เราไม่ได้แลนด์มาร์ค คือมันยังไงครับ ไม่เข้าใจครับ ทำไมเกมถึง อย่างนี้ครับ คือผมเคยมีประวัติศาสตร์
เดี๋ยวยายก็ได้ยินเดี๋ยวก็เป็นเรื่อง
บวก 2% เคยออก เป็นไงครับ ซึ่งเราต้องแอดมัน แล้วมันจะออก ไปไกลๆเลย ชักช้าจริงครับ เร็วดีครับ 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 รู้ไหม ผมเจอพี่เนี่ย ผมปวดขี้ตาย 10 9 8 7 6 5 โอ้ย ยังเบาๆอยู่ ตอนนี้ไม่ใช่ตัวโหดหักหนักหนาเลย ครับ เขาไม่ใช่ตัวที่โหดหักหนักหนามาก ของก็กันงานครับ ชัดครับ ชัดเลยครับ คือมันไม่เคยเห็นใจเรา ไม่ได้อยากรู้ครับ คือเราต้องเล่นแบบนุ่มๆ ไม่ต้องเกรงใจเขา ไม่ต้องเครียดมาก เปิดโซนถ่ายรูป ซึ่งเราไม่มี เราจะให้เขาเลือกมือไปก่อนครับ แล้วเราก็ ไม่ต้องเครียดอะไรมากครับ เราก็เล่นตามปกติครับ แต่เรามีโอกาสแพ้เขาครับ คือประเด็นถ้าเราแพ้เขาเราไม่ต้องเครียดอะไร เรามีคะแนนป้องกันอยู่แล้ว ซึ่ง มันก็ไม่ได้ส่งผลอะไรกับคะแนน แต่ถ้าเราเล่นทีมมันจะส่งผลครับ โอเคครับ 10M ครับ จิ๊บจิ๊บสำหรับมัน ผมได้ double ซึ่งในการสุ่มครั้งนี้ขอเป็นของเล่นกันเลยครับ ขอเป็นตุ๊กตาไดโนเสาร์กันเลยครับ แล้วกันครับ เขาไม่สั่นหรอครับ สั่นยังไงก็พลาดครับ ซึ่งม้วนคำประกัน ซึ่ง ม้วนคำประกายสิทธิ์ มันก็จะออกบ่อยมากครับ ออกจนเบื่อ พูดง่ายๆว้าว LOL Super LOL มันไม่เปลี่ยน มาดูกันดวงจะดีแค่ไหน จึ๊บ 8 11 ว่ะ ตรงที่มันตกเมื่อกี้ก็น่าจะ ไม่สามารถทำอะไรผมได้ครับ เพราะเขาไม่มีเหล็กไหลสู่ผมครับ อันนี้ก่อนเถอะครับ ตอนนี้น่าจะนานมากครับ เพราะทั้งคู่สูสีกันมากครับ หรือเปล่าครับ กรรมการเขาช่างน่าจะลดจำนวนไม่ใช่ ไม่ต้องเขย่าครับ ไม่ต้องเขย่าถ้าเป็นแบบนี้ไม่ต้องเขย่า แนะนำครับ แนะนำครับ โอ้ย double มันเยอะจริงๆ ชัด ไม่ติดคุกอ่ะ โอ้ คือลายเกมเศรษฐีมันไม่ต้องไปเล่นก็ได้เลยนะเนี่ย คือมันแบบ ไปนู่นไปนี่ไปสลายการ์ดนางฟ้าคือแบบ รำคาญอ่ะ คือแบบเดี๋ยวไม่เกิน3อาทิตย์เนี่ยลบแล้ว แคทเองบ่นเองผู้ชมคงเบื่อตอนผมบ่น โทษครับโทษ แต่ผมไม่ตั้งใจจะบ่นผมเบื่อพวกเนี้ย10ยังไงก็แพ้ เลิกเถอะ คำว่าแพ้ มันมีอยู่จริงๆเหรอครับบนโลกนี้ ได้ครับ เมื่อกี้คุณจิ้มใช่ไหม งั้นผมก็จะให้ตามใจคุณครับ อย่าสั่นนะครับ เพราะบอกแล้วว่าสั่นไปยังไงก็ไม่ได้อะไรอยู่ดีครับ โทษทีนะครับ ตอนนี้คุณแพ้แล้ว เสร็จครับ จะขัดขวางได้ก่อน หรือจะโดนก่อน 1 2 3 ถ้าเราโดนก่อนเราก็ต้องให้ไปที่คีบสีทอง ไปสีไปตามที่ต้องการไม่ได้เว้ย มันเสี่ยง แต่เราต้องอย่ากด เราต้องอย่าใช้ ไปเอาที่คีบดีกว่า ไปเอาที่คีบ อย่าไปที่เอาที่คีบของอัวนะ โอเค ให้ที่คีบมาละ จะออกอะไรนักหนา อ๋อ นี่นะครับขอ5เถอะ โอ้ย7 10 เฮ้ย อย่าดูโดน เย้ เหลือช่องหนึ่งสำหรับการตก 10 2 มีโอกาสชนะ เราก็มาวัดดวงกันเลยครับ ว่าเราจะชนะไหม นั่นไงครับ ป้องกันการโจมตีจริงๆด้วย แต่เราต้องใช้ขี้ครับ 5 โอ้ย มันจะยากเย็นไปไหนเนี่ย การแข่งเนี่ย ยังไงก็คิดว่าชนะนะ มันจะสุดยอดแม่เหล็กจริงๆด้วย จะไปไว้ไหนอะ ฮะ ถือเขย่าครับนอเป็นไง คือแบบหมดโอกาสแล้วล่ะ ในใจมันพูดอย่างเงี้ย ว่าหมดโอกาสแล้วว้อยล้มละลายไปเลย แฟร์จะได้จบจบโอ้มาตัดสินกัน 6 8 เจอเว้ย ยากเย็นเลยนักหนา หนึ่งครับ ขอจบตอนเนี้ย ใช้แม่เหล็กดูดสิ อ๋อ เนี่ย ยังไงก็ได้ ผมได้หมด ไปเลย เกิน8 เกิน8ขึ้นไปถือว่าเรารอด เกิน7ก็ได้ครับ ไม่รอดว่ะ มีโอกาส ไม่รอด รอด รอด ไปเลย ลุ่งทะยานสู่ฟ้า แล้วเราก็ได้มาพบกัน ถึงเสียงผมไม่ดีอย่างนั้น อย่างนั้น ใกล้จบแล้วครับ แต่ผมก็ไม่มั่นใจนะว่าใกล้เปล่า
แม่เสร็จแล้วครับ
Oh, let me say that to say to be gay ชนะได้เหรอ ชนะได้เหรอ โอ้น่ากลัว โห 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 แล้ว มันทำไม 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 แต่ดูรวมๆแล้วไร้เสน่ห์
เหรอ
คนไรขาโต คนไรแขนใหญ่ คนไรขาดำ คนไร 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 มันทำไม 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 แต่ดูรวมๆแล้วไร้เสน่
อืม
ห์
ความรู้สึกมันเหมือนออก26แน่เลยว่ะคุณ
โอ้ย เอาเฮ้ย ไม่สำเร็จ
เสร็จแล้วเหรอ
แต่เราได้
ฮัลโหล
โอเค ถือว่าได้
ไหน
อย่าไปเสียใจกับสิ่งที่เราไม่ได้ครับ
อยู่ไหน
เพราะยังไงเราก็ได้คืนนะครับ ขอบคุณครับ
อ๋อ
บุญคุณทางนี้ผมจะไม่ลืมครับ
อ๋อ ดูก่อนก็ได้
จิ๊บจิ๊บ
ไปแม่เสร็จแล้วไปลง
เสร็จพอดีครับ
แล้วแม่ให้ทำอะไรทำด้วยนะ
ครับ จุ๊บ โอ้ย ก็ขอจบการ